คลิปนี้ผมจะพาคุณเดินทางกลับกรุงเทพจากลอนดอน ด้วยเที่ยวบิน TG911 บนชั้น First Class ออกจากลอนดอนฮีทโธรว์เวลา 11:50 น.ถึงกรุงเทพ 6:15 น.ของวันรุ่งขึ้น เช็คอินที่ Queen's Terminal หรือ Terminal 2 มาถึงเคาน์เตอร์ก็เช็คอินได้เลยทันที เพราะว่าไม่มีคิวเลย เช็คอินเสร็จแล้วเราสามารถไปเดินผ่าน Security ของช่อง Go Track ได้เลยนะครับ ซึ่งจะให้บริการสำหรับผู้โดยสารชั้น First Class และ Business Class และสมาชิกบัตรทอง Star Alliance Gold จากสายการบินในเครือ Star Alliance นะครับ เนื่องจาก gate ที่เราขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ห้อง Lounge ที่เราจะไปใช้บริการเนี่ย จะอยู่ที่อาคารอีกอาคารหนึ่งซึ่งจะต้องเดินลอดทางใต้ดินลงไปนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราผ่าน Security แล้วให้เดินลงมาที่บันไดเลื่อนนะ เสร็จแล้วพอลงมาถึงตรงบันไดเลื่อนด้านล่างเนี่ยจะมีรถของการบินไทย รอรับผู้โดยสารชั้น First Class อยู่เพื่อที่จะขับพาเราเนี่ยไปที่หน้าห้อง Lounge ซึ่งเราจะใช้บริการห้อง Lounge First Class ของสิงคโปร์แอร์ไลน์ครับ เลาส์ชั้น First Class ของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์มีที่นั่งให้มากกว่า 50 ที่นั่งเลยทีเดียว ซึ่งในกรณีที่ผู้โดยสารชั้น First Class ของการบินไทยมาเต็มลำนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 8 คนด้วยกัน แล้วก็สามารถเชิญแขกเข้ามาได้อีกคนละ 1 คน เพราะฉะนั้นก็จะรวมเป็น 16 คนเท่านั้นเองนะสำหรับ 1 ลำ เพราะฉะนั้นนะครับห้องเลาส์นี้ไม่มีทางเต็มเลยซึ่งวันที่เบียร์เดินทางเนี่ยก็มีผู้โดยสารเข้ามาในห้องเลาส์ไม่เกิน 10 คนนะครับ มีอาหาร มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีเครื่องดื่ม soft drink ต่างๆเนี่ยให้เลือกมากมายหลายชนิดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะเท่ากับเลาส์ที่กรุงเทพนะ แต่ที่นี่คือลอนดอนเมืองที่ค่าครองชีพแพงนะครับ ห้องเลาส์มีอาหารให้บริการมากมายขนาดนี้เนี่ยถือว่าดีเยี่ยมแล้วนะ นอกจากอาหารตรงเคาน์เตอร์บาร์ที่สามารถจะไปเดินหยิบได้เองแล้ว ก็มีเมนูอาหารเช้าให้เราด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสั่งตามที่เราต้องการได้เลย ซึ่งวันนี้เบียร์สั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำมานะครับ รสชาติอร่อยเหมือนกับอยู่ทางเอเชียเลยนะ หลังจากทานอาหารมื้อหนักเสร็จแล้วเนี่ยเรายังมีเวลาเหลืออยู่นะครับ ใครจะเดินออกไปช้อปปิ้งด้านนอกก็ได้ หรือว่าจะย้ายมานั่งตรงโซนห้องส่วนตัว ซึ่งจะมีห้องส่วนตัวเนี่ยให้บริการนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแคปซูลให้เรานั่งทำงานนะ หรือจะนั่งริมหน้าต่างด้านนอกนั่งดูเครื่องบินแท็กซี่ผ่านไปมาหรือ take off เห็นไกลๆ และที่ห้องเลาส์นี้ก็มีห้องอาบน้ำให้ด้วยนะครับ เผื่อใครที่นั่งเครื่องมาจากนิวยอร์ก วอชิงตันนะ จากอเมริกา แล้วก็มาเปลี่ยนเครื่องที่ลอนดอนเพื่อที่จะกลับกรุงเทพที่ลอนดอนแห่งนี้ก็สามารถที่จะแวะอาบน้ำก่อนได้
Good morning, ladies and gentlemen. This is the last and final call for all passengers flying on SQ317 to Singapore. Please make your way to gate B42, where your flight is now closing. Thank you for choosing Singapore Airlines and have a pleasant flight. Singapore Airlines flight SQ317 is now closing at gate B42. Thank you.
ที่ลอนดอนสำหรับผู้โดยสารชั้น First Class จะ boarding เป็น Priority แรกนะครับ ก็จะได้ขึ้นเครื่องก่อนคนอื่นเลย เมื่อขึ้นมาถึงก็จะได้รับการต้อนรับด้วย Welcome Drink และก็ผ้าร้อน และแน่นอนที่ลูกเรือเตรียมไว้ให้แล้วก็คือกล่องช็อกโกแลต น้ำเปล่า1ขวด และก็ชุด Amenity นะครับ ชุด Amenity ที่เป็นกระเป๋าสีทองอันนี้นะ ด้านในจะเป็นกระเป๋าของลาแมนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะ สีน้ำเงิน สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีน้ำตาล ซึ่งเป็นชุด Amenity ที่การบินไทยมอบให้ผู้โดยสารกลับบ้านนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีชุดนอนและรองเท้าแตะ ส่วนหูฟังนั้นสำหรับให้ใช้บนเครื่องเท่านั้น หูฟังจะเป็นแบบ noise cancelling นะครับ แล้วก็จะมีฟองน้ำบางๆ มาให้เราใส่เพื่อเป็นสุขอนามัยอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าไอ้ฟองน้ำเนี่ยมันหลุดลื่นง่ายมากเลยนะ แอบรำคาญนิดนึงเหมือนกัน มีใครชอบเครื่องบินระหว่างแท็กซี่กับ Take Off แบบผมบ้างครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณได้ซึมซับบรรยากาศระหว่างการแท็กซี่ แล้วก็ Take Off ในเที่ยวบินนี้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารการบินไทย สายการบินสมาชิก Star Alliance ร่วมกับสายการบิน Air Canada กัปตันจตุรยุทธ์ผมอภิวัฒน์ผู้จัดการเที่ยวบินและลูกเรือทุกคน มีความยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารทุกท่านสู่บริการเรื่องหลวง เที่ยวบินที่ TG 911 TG 911นำท่านไปยังกรุงเทพมหานครนะครับ โดยใช้เวลาบินไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ 11 ชั่วโมงกับ 5 นาทีครับ 11 ชั่วโมงกับ 5 นาทีนะครับ Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Thai Airways International, a member of Star Alliance together with Air Canada. Captain Jaturayut, I'm Apiwat, your crew in charge, and all the crew would like to welcome you on board of your service flight TG911, TG911, bound for Bangkok. And the flight time to Suvarnabhumi Airport will be 11 hours and 5 minutes, 11 hours and 5 minutes. So please be informed that Thai Airways is not smoking airlines and we will not serve alcohol to passengers under the age of 18 or those who appear intoxicated. The consumption of your own alcoholic beverages is not permitted.
ต้องขอโทษด้วยนะครับ เที่ยวบินนี้เบียร์ลืมถ่ายเมนูอาหารมา บางเมนูเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ชื่อที่แท้จริงนะ ถ้าเกิดเมนูไหนเบียร์บอกผิดนะ ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ อาหารจานแรกจะมีเนื้อปลาทูน่า มีผลไม้ แล้วก็พริกเผานะครับ ส่วนถั่วจะมีแมคคาเดเมีย พีคาน แล้วก็ลูกเกด ตามมาด้วยคาเวียร์ เสิร์ฟพร้อมไข่ขาวและไข่แดงซอย หอมแดงซอย ครีมเปรี้ยว มะนาวเหลือง และขนมปังอบกรอบ อาหารจานแรกจะเป็นสลัดกุ้งนะครับ สำหรับอาหารจานหลักจะเป็นซีฟู้ดนะครับ มีปลาแซลมอนลวก แล้วก็อีกจานหนึ่งที่ตามมาจะเป็น lobster แล้วก็หอยเชลล์นะครับ จริงๆแล้วมี cheese plate ให้ด้วยนะ แต่ว่าเบียร์อิ่มมากๆเลยนะครับ อิ่มจากห้องเลาส์มาแล้วขึ้นมากินตรงนี้ต่อก็ยิ่งอิ่มขึ้นไปอีกนะ ก็เลยปิดท้ายด้วยไอศครีมไปเลย แม้ว่าเที่ยวบินนี้จะถือเป็นเที่ยวบินกลางวัน แต่ว่าเวลาที่เครื่องบินบินอยู่ในโซนสว่างเนี่ย แค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ เพราะว่าเราบินสวนกับพระอาทิตย์นะ สักพักหนึ่งก็มืดแล้วครับ ซึ่งเบียร์ก็นั่งดูหนังจิบไวน์ไปสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะได้นอนนะ นอนหลับไปแป๊บเดียวเอง ตื่นมาอ้าว อีก 2 ชั่วโมงเครื่องจะลงแล้ว เริ่มเสิร์ฟอาหารเช้ากันเลย เริ่มต้นด้วยผลไม้รวมและขนมปัง พร้อมชาร้อน ตามมาด้วยมูสลี่ราสเบอร์รี่ อาหารจานหลักจะเป็นไข่คน แฮชบราวน์และเห็ด สำหรับชามปิดท้ายนี่เบียร์สั่งเพิ่มเติมเองนะครับ เป็นมาม่าของการบินไทยนั่นเอง ซึ่งมีให้บริการในชั้น Business และก็ First Class นะ และของชั้น First Class เนี่ยได้มาในจานที่ใหญ่กว่า และก็ปริมาณที่มากกว่า จริงๆในเที่ยวบินนี้เบียร์ใช้บริการซื้อของ Duty Free ด้วยนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ thaiairwaysdutyfree.com สั่งของช้อปปิ้งออนไลน์จ่ายเงินเรียบร้อย แล้วก็ขึ้นมารับของที่บนเครื่องบินได้เลย ซึ่งพนักงานต้อนรับเนี่ยเขาก็จะนำของที่สั่งนะครับมาให้เราก่อนที่เครื่องจะลง สินค้าอาจจะยังมีตัวเลือกไม่มากเท่าไหร่นะ แต่ว่าเผื่อว่าใครอยากจะหาของฝากไปฝากที่บ้าน หรือว่าอยากจะซื้อของไว้ใช้เองที่เป็นเรทราคา Duty Free เนี่ยก็เข้าไปดูได้นะครับ สำหรับเที่ยวบินนี้มาถึงกรุงเทพในตอนเช้านะ เมื่อลงจากเครื่องจะมีพนักงานกักทองนะครับ มายืนรอเราหน้าเครื่องเลย พาเราไปผ่านตม.แล้วก็ รับกระเป๋าซึ่งกระเป๋าจะขึ้นมาเป็นคนแรกเลยนะครับ และพนักงานเสื้อกั๊กทองจะยกกระเป๋าขึ้นรถเข็นเข็นกระเป๋าไปส่งเราที่รถเลย ถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพสะดวกสบายนอนหลับเต็มอิ่ม แล้วพบกันใหม่ในเที่ยวบินถัดไปครับ สวัสดีครับ
Fly high in the sky, leave it all behind. I just wanna travel around the world with you. You I truly care. Maybe there's magic in the air. And I will take you there. Anywhere you wanna go. The best time is when I'm with you. With you. With